กราบสบายดี กราบสบายดี FC ทุกคนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งช่วงที่มีโควิดมื้อนี้ระบาดเนาะ อันนี้ก็คือบ้านโพนสวรรค์เนาะ บ้านโพนสวรรค์ บ้านโพนสหวัน นครปากเซเนาะ แขวงจำปาสักพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็แม่นทางหน้าเฮือนของข้าพเจ้าเนาะ ทางไปโรงเรียนอุดม ม.ปลายปากเซพี่น้อง <laughs> ปิดทางพี่น้อง เพิ่นสิปิดอยู่ทางเทิงเนาะ แต่ว่าสิบ่มีรถแล่นพี่น้องเอ้ย มีแต่คนออกกำลังกายอย่างม่วนซื่นพี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่งสภาพอากาศพี่น้อง <laughs> สภาพบรรยากาศพี่น้อง ออกกำลังกายแล่นไปแล่นมาพี่น้องเอ้ย แต่มันช่วงนี้มันเป็นช่วงที่รถบ่สามารถแล่นได้เนาะ เพิ่นปิดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ยังปิดบ้านอยู่บ้านโพนสวรรค์ <laughs> ฮะ เอาติ เอาอยู่ ไป
สวัสดีพี่น้อง
ก็ให้ FC เบิ่งบรรยากาศกันพี่น้องเอ้ย การออกกำลังกายเนาะ มื้อนี้คึกคื้นมื้อนี้ <laughs> ไผก็ออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย มันก็เป็น มันมีห้องเช่า ห้องเช่าก็หลายบ่อนเนาะ ห้องเช่าหลายบ่อนน่ะก็รถก็บ่สามารถแล่นออกไปได้ ก็เลยว่ามีพ่อแม่พี่น้องหรือว่าอ้ายเอื้อยน้องเพิ่นออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย เบิ่งสภาพบรรยากาศนำกันพี่น้อง โอ้ รถอันนี้เป็นรถเฮือนเนาะ รถสาธารณะ รถข้างนอกเข้ามาบ่ได้เนาะ เพิ่นปิดเนาะพี่น้องเนาะ นี่แล่นไปแล่นมาได้ออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย สภาพมื้อนี้เนาะ เงียบ <laughs> เงียบ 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 อันนั้นก็เป็นระบอกระบ่าวระสาว เตะต่อเตะบานพี่น้อง ทางที่เคยมีรถเที่ยวก็มีแต่คนออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย ออกกำลังกายกันพี่น้อง หอซอกหอเสาต่างๆ เพราะว่าสิย่างไปขึ้นไปเทิงเนาะ พาพี่น้องไปเบิ่งบ่อนเขาตันทางพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
ยังล็อกดาวน์อยู่พี่น้อง บ้านโพนสวรรค์พี่น้อง ยังล็อกดาวน์อยู่เนาะ หลายห้องก็ไปบ่ได้ ยังล็อกดาวน์อยู่พี่น้องเอ้ย ล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์บ้านพี่น้อง บ่ให้ออกไปไสเนาะ แต่ว่าขังไว้ <laughs> ขังไว้อย่างเดียว พากันออกกำลังกายไป ไปเองก็ย่างออกกำลังกายเนาะ ให้ชมบรรยากาศเนาะ ยามแลงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 15 โมงหรือว่า 16 โมงประมาณนี้แหละพี่น้อง สภาพตอนค่ำกำลังออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นสภาพเนาะ สภาพบ้านโพนสวรรค์พี่น้อง ในนครปากเซเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งบ่อนเขาตันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเขาตันหนาแน่นปานใดว่าซั่น ตันเบิดคู่ฮ่อม ฮ่อมใดก็ตันเบิด
หอมนะครับพี่น้อง
โอ้ ตันทางเขาทางออกไม่ออกไปไสพี่น้องเอ้ยอยู่แต่เฮือนแต่ซานพี่น้อง มื้อนี้ก็ คือว่าแขวงจำปาสักติด21คน แต่ว่าเป็น แรงงานมาแต่ต่างประเทศพี่น้องมาแต่ไทยเนาะแต่ว่าคนใน นครหลวงปากเซนี่ก็ บ่ได้ติดพี่น้องเอ้ยเขา ก็บ่ได้ติด ก็มีแต่คนแรงงานต่างประเทศเนาะมาแต่ต่างประเทศติด
อย่างออกแบบว่าโอ้ยมัน
โอ้สภาพออกกำลังกายหลาย เพื่อนได้ก็พากันแล่นออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย
พี่น้องทำไง
<laughs> เบิ่งสภาพบรรยากาศพี่น้องคอยค่ำยามแลง เป็นตึกสมหวังเนาะตอนนั้นเนาะเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย ตึกใหญ่ๆนะก็เป็นตึกสมหวังเนาะ
เล่นตึกสมัง
สมหวังโอเอขายโทรศัพท์พี่น้อง ภาพบรรยากาศเก็บ
แห่งค่ายอาหาร พี่น้องแห่งค่ายอาหาร
สภาพบรรยากาศได้ออกกำลังกายไปนำพี่น้องเอ้ยถ่ายทำให้ FC ได้เบิ่งนำกัน ม่วนบ่คิว
มัน
เงียบ รถเข้าบ่ได้เนาะ
ในก็ตันได้อยู่
ปิดเลย โอ้ สิเป็น FC เฮาออกกำลังกายพี่น้อง เป็นประวัติศาสตร์เนาะที่ได้เห็นคนบ้านโพนสวรรค์พากันออกกำลังกาย <laughs> คันมีรถก็บ่ได้ออกพี่น้องเอ้ย น่าสิปิดทางไว้เนาะมันจังสิ
มาหาเครื่อง
สบาย อันนี้ก็เป็นร้านสวนอาหารพี่น้องบ้านโพนสวรรค์เฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องสร้างเพิ่งปี
แม่ไก่ แม่ไก่
2021พี่น้องปีประมาณสร้าง2เดือนแต่ว่าตอนนี้ก็ปิดไป
แม่ไก่ นี่มา
มีเบิดอาหารกุ้งปลาทะลอกทะเลยำสลอกสลัด
นี่ พ่อเขามาเบิ่งนี่
อยู่ข้างกับหนองเย็นโมไปปากเซ่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เขาปิดเนาะ บ่เข้าไปบ่เข้าไป ตอนนี้เขาปิดเนาะ แล้วสิไปพา พี่น้องไปเบิ่งนะเนาะเขาปิดเนาะ <laughs> ปิดทางพี่น้อง บ้านไหนก็ปิดบ้านไหนก็ปิด ว่าสิเป็นบ้าน คนกรุงโพนสวรรค์สะพานไส้ ลงไปพุ่นบ้านโศกอำหนองว่างก็ปิดเบิดพี่น้องเอ้ย ไปกันยากมากกันยากส่วนนี้มุ้ยบัตรก็บ่ได้ไปเนาะ ส่วนนี้นายบ้านของร้อนบ้านปกสมันปิด เป็นทางการ
ครับพี่ทางเดียว
ปิด เข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยปิดเลย
เล่ผมเข้าละอะไรครับทุกคน
สอบบ่ได้โควิดได้เถอะคิว
โอ้โหโควิดเลย
สอบบ่ได้เขา แล้วก็เป็นเนาะ
ห้ามผ่าน
มีหนังเรียนม.
เรื่องการใจ
ปลายพี่น้องเรียนม.ปลายปากเซ
ต้านโควิด
ปิ
-19
ดสถานที่ต่างๆ
เดี๋ยว
ปิดเลยปิดเลย ปิดเข้าบ่ได้ออกบ่ได้เข้าบ่ได้ออกบ่ได้ จะมื้อใดว่าเพิ่นสิเปิดให้
เดี๋ยวนี่ร้อยวันสุดท้ายเขา
ไปย่างลงไปอีก โอ้ แล่นไปแล่นมาออกกำลังกายพี่น้องย่างไปย่างมา เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะว่า แต่ละบ้านบ้านอื่นก็สิคือกันบ่เนาะ <laughs> ปิดบ้านน่ะก็พากันออกกำลังกายดิน ก็มีความสุขอย่างหนึ่งเนาะที่ได้ บ่ว่าจะเป็นลูกๆหลานๆหรือว่าพ่อแม่เอื้อยน้องก็พากันมาออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย บ่ว่าไผ ก็มีความ ตกใจแน่เนาะเกี่ยวกับพยาธิโควิดโควัดเนาะต่างทุกคนก็ย้าน ย้านหยังก็ย้าน แบบร่างกายเราบ่แข็งแรงอะนะก็เลยว่าพากันออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย บ้านเจ้าคือกันบ่บ้านเจ้า <laughs> ถ้าบ้านเจ้าคือกันก็ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยหรือว่าถ่ายรูปมาให้เบิ่งแหน่เนาะ คึกคืนคือกันบ่ม่วนคือกันบ่ ตอนนี้ก็ บางเรือนก็เริ่มเข้าเรือนเข้าซานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ชุมนุมกันปานใดเนาะเริ่มเข้าเรือนเข้าซานกันแล้วปิดประตูหากินข้าวกินน้ำพี่น้องค่ำแล้วเนาะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้เล็กๆน้อยๆเนาะว่า ตอนนี้ก็ยังล็อกดาวน์อยู่แต่ละบ้านเนาะพี่น้องบ่ทันได้เปิดแต่ว่า ตัวเลข ในแขวงจำปาสักนี่ก็ ยังเพิ่มก็ยังว่ามีคนติดอยู่แต่ว่าเป็นแรงงานต่างประเทศ ก็บ่ทันได้ว่าสิ เปิดเนาะบ่ทันได้มีมติของเจ้าแขวงว่ามื้อใดเพิ่นสิเปิด แต่ว่าก็รอฟังไปนำกันพี่น้องเอ้ย
พี่น้องทำไง
อันนี้ก็คือบ้านโพนสวรรค์พี่น้อง
พี่น้องทำไงทำไง
บ้านโพนสวรรค์ เบิ่งเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องให้ FC ได้เบิ่งนำกัน ในก็เลยลูกหลานพี่น้อง ย่างไปย่างมาออกกำลังกาย บางคนก็แล่นไปแล่นมา ออกกำลังกายเนาะ
ที่สองนี่ถือซื้อจังไหน ที่เราถือติดตาม
K
ทุกคนทำไงทำไง
KPXQ เบิ่งสภาพอากาศนำกันพี่น้องเอ้ย ออกย่างไปย่างมาพี่น้องให้ FC ได้เบิ่งนำกันเนาะ บ้านเจ้าคือกันบ่บ้านเจ้าเนาะ บ้านเจ้าคือกันบ่บ้านเจ้าก็ ล็อกดาวน์กันบ่ออกมาออกกำลังกายกันบ่เนาะ อันนี้ก็สภาพบ้านโพนสวรรค์พี่น้องเอ้ยเนาะมันได้ปิดทุกโซนเนาะพี่น้องบ่ทันได้ว่าสิมื้อใดสิเปิด เอามาฮอดนี่ก็สิได้หยุดตีก่อนเนาะพี่น้องเนาะหยุดถ่าย MV หรือว่าถ่ายวิดีโอก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ เก็บภาพเล็กๆน้อยๆมาให้ FC ได้เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ สภาพอากาศเนาะยังล็อกดาวน์บ้านอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นเวลาหลายวันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ฟังเบิ่งตัวเลขว่าสิเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเนาะ ถ้าเป็นลดลงก็เป็นส่งผลดีให้กับ การล็อกดาวน์เนาะ ว่าการได้เปิดการสัญจรไปมาสะดวกสบายขึ้นตื่มเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ยังไปยากลำบากอยู่ ว่าต้องได้เฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังเนาะ ช่วงนี้คนในแขวงจำปาสักติดก็มีแต่คนมาแต่ต่างประเทศพี่น้อง แต่ว่าคนในตัวเมืองปากเซนี่ก็ยังบ่มีไผติดพี่น้องเลย ก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ที่ได้เห็นเมืองปากเซหรือว่าแขวงจำปาสักของเฮาได้บ่เพิ่มยอดคนภายใน แต่ว่าจะเพิ่มแต่คนมาจากต่างประเทศเนาะ ก็เอาใจช่วยนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เก็บภาพบรรยากาศแต่ละบ้านพี่น้อง ก็ม่วนเนาะอย่างหนึ่งเนาะ <laughs> มันบ่มีรถเที่ยวพี่น้อง ทางย่างก็เป็นทางเปล่าๆ พี่น้อง ทางบ้านๆ เนาะ พอได้ออกกำลังกายพี่น้อง โอ้ อันนี้มันเสียงแมงจักจั่นพี่น้อง โอ้ จั่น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 อยู่ ฮ้องเพิ่นเนาะ ฮ้องอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย เอาไปก่อนพี่น้องเนาะ มื้อหน้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ย ขอบใจหลายๆ พี่น้อง ขอบใจที่เบิ่งคลิปของข้าพเจ้าเนาะ ขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย.